สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอันดามาแจกขนมให้เด็กๆพี่น้องเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้เงินมาซื้อขนมแจกเด็กๆพี่น้องแล้วก็เด็กๆเพิ่นก็มีน้ำใจตอบแทนขึ้นไปให้เลขสามตัวหางเดียวพี่น้องคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณคุณนนทการหลายๆเด้อที่ส่งเงินมาให้เด็กหน่อยเลยค่ะไปรับชมบรรยากาศเลยนะคะไปเลยค่ะตอนนี้แม่น้องดากำลังจะแจกขนมเด็กๆอ่ะแจกเลยแจกเลย
เอานี่นบเอานบเอานี่
อืม บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ
เอา
อ่ะแจกแจกใครได้เอาลูกอมเอาไป
ก็ไปอยู่นะสะ
เนี่ยตอนนี้กำลังแจกขนมเด้อพี่น้องก็ขอบคุณคุณนนท
ขอบใจเพิ่นนะแม่ขอบใจ
อันพี่นนทการหลายๆเด้อที่ส่งเงินมาให้ซื้อขนมให้เด็กน้อยตอนนี้
ใจค่ะ
แม่งได้ก็แจกให้แล้วนะ
อ่าขอบใจค่ะขอบใจ
อืม ป้าเสือกับบ่ใส่ <laughs> เออใส่คนละอันก่อนลูกที่เลือจางๆอันนั้น
อ่าขอบใจเออ อันนี้ขอบใจขอบใจอ่ะนบนี่นบ
อ่า
นบนบ
เออ
นบกับบุเป็น
อืมผู้มามาลอกมาแงกพี่น้องพุ่นนะบ่ได้เป็นแถวเป็นเรียบร้อยเด้อพี่น้องหัวเด็กหน่อย <laughs> อ่าอ่ะผู้ใดได้ก็ออกไปลูกผู้ใดได้ก็ออกไปอ่า
มาทวีกับมาเรียนนะพี่ปากแม่ซองทางหนานี่นี่นี่
อืม
อ้าว
ก็ได้เลยก็ต้องออก
อืม
อ้าวคุณ
พอกันบ่
อ้าวคุณนี่
อยากได้ขนม
นั่นน่ะเอ้าเห็นล่วงแล้วบ้านี้เด็กหน่อยพี่น้องเกิบก็บ่ใส่
อ้าวนั่งแรมเพียบมาฮะอ้าวให้แจกอันบอสแตกแถวเลย
อ่ะผู้ใดได้อีกเอาไปลูกเอาไป เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้แจกแล้วจะมาขอบใจเพิ่นลูก
เออหาขอบใจน้ำกล่อง
เออมานี่มามาขอบใจเพิ่นดู
เออให้ได้เรียกแถวขอบใจใคร
ขอบใจดู อืม
เรืออยู่ได้เลย
แจกเรือผู้ใหญ่ก็แจกไปโลด
ไหนก็
มามามาเอาขนม
ยกบุญแน่นอน
มามาพากันมาเอาขนมเหมือนเอิญทางน้ำมาเอาขนมนี่ฮอตลิงเออเอาไปเอาแม่ตะโลเอาเอาเร็ว
เอาหามมานี่เอา
มามามาเอาขนมมามาลูกมามาเอาขนมตามเสื้อผ้ากับบ่ใส่พี่น้องเอ้ยขอบคุณคุณนนทการหลายๆเด้อพี่นนทการขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองให้ถือหวยรวยเบอร์วันวันที่สองพฤษภาคมก็ให้
คุณแม่
เฮงเฮงปังปังเด้อเนี่ย
อันนี้เด้
เรือให้เรือให้ผู้แจกให้เด้อ แม่เป้าเอาบ่เป้า
มามามาเลยมา
มาแม่โชคโชคเป็นหยัง
เนื้อมาลูก
เอานี่เอา
โชคเป็นหยังโอ้ยอันคุณนนทการเอ้ยอัน
ไปบดแล้ว
อันงอนก็เป็น
เอาแม่เด็กเขา
อืมเด็กเฒ่าก็เอาเด็กเฒ่าให้คนท้องน้ำแน่น่ะนี่ไม่ได้เด็กหน่อยคุณนนทการเอ้ยอ่ะพวกลูกอ่ะอ่ะขอบคุณพลก่อน
น่าบุกินบ่
มาเอาเลยแม่เด้เด้นี่
น่าบุกินบ่ฮะเอา
มามาเอามาเอา
เอาไปให้แม่ใหญ่นั่นนะ
อืม มาได้ไหมบิ๊กป้าบิ๊กยังบ่ทันมา
ใช่
เลยจนกิน
เออบรรยากาศพี่น้องเป็นบ้านตามบ้านๆพี่น้องนี่แหละก็แจกเลยนี่ เด็กหน่อยมายังบ่ทันครบซ้ำพี่น้อง มาเรื่อยๆผู้น่ะเกิบบ่มีเกิบวิสัยหลุดนี่เกิบบ่ใส่เสื้อผ้าก็บ่ใส่พี่น้องเอ้ยนี่ ตามบ้านๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อเออแจกแน่ๆเด็กๆค่ะป้าโต้ท่าเด้ เอามาขอบคุณเพิ่นก่อนลูกเร็ว อ่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนเร็ว เอาเบาดู
เฮ้ยไว้กันขอบใจไปยังที่นี่ เป็นไหม
เด็ดดี อ่ะขอบคุณเพิ่นเร็ว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เออเบิดแล้ว
เบิดแล้วขอบใจขอบใจ เอฟซี
อ่า ขอบคุณเพิ่นยังลูกขอบคุณก่อน
ขอบใจนะแม่ขอบใจเด้อขอบใจขอบใจดัง
บอกกับอ้ายซ้ำได้นี่ <coughs> เอาผู้ใดบอกขอบใจเพิ่นบ่เพิ่นเทือนาเพิ่นบ่อันบ่บ่เพิ่นบ่มาแจกอีกเด้
ๆไปได้แม่ขอบใจนะแม่
อ่า ขอบใจผู้ใหญ่ใจดี
ใจ
ที่ให้ลูกหลานได้กินขนม
ให้ลูกหลานได้กินขนม
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
คิดเงินให้ได้เงิน
คิดเงินให้ได้เงิน
คิดทองให้ได้ทอง
คิดทองให้ได้ทอง
ให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
วันที่สองพฤษภาคม
วันที่สองพฤษภาคม
นะ ว่าเด้อผลนั้นเด็กหน่อยพุ่นน้อง อันนี้มายังบ่ปานใดนี่ยังบ่ครึ่งบ้านนี่เขามาครึ่งบ้านหลายกว่านี้ <laughs> บ่บอกเลขเพิ่นบ่ บอกเลขเพิ่นแน่ผู้ใดสิบอกเลขเพิ่น เร็ว ผู้ใดสิบอกเลขเพิ่น ให้เพิ่นมีโชคมีลาภเนี่ยบืออื่นเลขบืออื่นก็เลขออกก็เลขลาวแหม ผู้ใดสิบอกเลขเพิ่นเร็ว เอาผู้ใดสิบอก บอกสามโตก็ได้สองโตก็ได้เอามา บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศยามแรงๆพี่น้องเด็กหน่อยกะ เอาเร็วบอกเลขเร็ว
โอ้บักซินมาแล้วซิน
อืมชินมันบ่อยากมันได้กินแหละบักชิน ใช้บอกเลขมาดู
มันกับมันด้วย
ขอบคุณคุณพี่นนทการหลายๆเด้อที่ส่งเงินมาให้ซื้อขนมให้เด็กน้อยแม่งดาก็ได้จัดการให้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเมื่อนี้แม่งดาก็ไปหาหมอกลับมาค่ำแล้วแม่งดาก็เพิ่งมีเวลา ขอบคุณแทนเด็กน้อยหลายๆขอให้พี่สุขภาพร่างกายเด้อพี่เอาบอกเลขเพิ่นก่อนลูกจักโตสองโตก็ได้มา
เออบิ๊กมาบิ๊กมาเลย บิ๊กไปบอกเลขเลย
ผู้ใดสิบอก
ไปบอกเลขนะ
แล้วผู้ใดบอกจอยจะบอกบ่ บอกตัวใดจอย ใช้ตัวไหนบอกบ่ดูคนท้านี่เพิ่นสิไปซื้อเลขนี่ ศูนย์แปด อ๋อได้ยินแต่ว่าเพิ่นว่าศูนย์แปดแต่ผู้ใดว่าศูนย์แปดยกมือขึ้นดู ผู้ใดว่าเมื่อกี้เนี่ย
ไว้มือ
ใครโชคก็บอกเลขดูโชค เร็ว
อ้าวบอกแล้ว
ใช้ผู้ใดสิบอกดีแลแล้วเพิ่นท้าได้นี่เพิ่นท้าอย่างเบิ่งได้นี่ ใช้เพชรว่าดูเพชรตัวใด
มันว่าเราเคยทำบอกกับมาถือคือเก่า
เอามันบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดได้ลูก
ก็บอกไปก่อน
อ่า มันบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดถ้ามีคนรู้ก็คือสิบ่จนของเฮาก็ได้ คือสิมีคนแต่คนรวยๆเนาะ
แม่ชอบไปบอกเราไป
อ่า อ่ะบอกเลยเร็วผู้ใดจะเป็นตัวแทนหมู่บ้าน บ่ได้ขนมอีกได้นี่ ผู้ใดจะเป็นตัวแทน เอาเอาจอยบ่ ห่วยเพิ่นว่า ผู้ใดบิ๊กบ่ บิ๊กบ่บ่
บอกนะ
บอกบ่บิ๊กบ่
บอกเลยบอกเลยเกิมไม่อยากก่อนนะไม่
ใช่ เอาเร็วหนึ่งถึงสิบจะออกตัวใด
ไม่ได้มัน มันไม่ได้
ตัวใดสิออกเกาะ
เจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดห้าโอเคได้ยินบ่พี่น้องยินบอก เอฟ ซี ว่าเจ็ดเจ็ดห้าในแมงดาสีสรุปให้เด้อจ้ะ สรุปเลขของเด็กๆนะคะเด็กๆให้โชคนะคะเด็กๆให้โชคเพิ่นบอกเลขสามตัวหางเดียวพี่น้องเพิ่นบอกเจ็ดเจ็ดห้าตัดออกมาเป็นเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักมักตัวใดกระจัดบ่มักกระเบิงเป็นการกำลังใจให้แม่น้องอาดาพี่น้องสองพฤษภาคมขอให้มีโชคมีลาภนะคะ เอฟ ซี นะคะเด็กๆเผื่อเด็กๆให้โชคนะคะก็ขอบคุณคุณนนทการหลายๆเด้อพี่นนทการขอให้เจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดเงินให้เงินให้ทองให้ได้ทองนะพี่เด้อ ขอบคุณแทนเด็กๆหลายๆเด็กๆก็ยิ้มหน้าบ้านไปเลยพี่เอ้ย
ยังไง
เด้อพี่น้องเด้ออย่าว่านั่นวันนี้เด้อพี่น้องเป็นยังแมงดาคือเขียนปากกาแดง ปากกาสีน้ำเงินแมงดาบอมีอยู่บ้านแมงดาบอมีขายปากกาสีน้ำเงินเลยพี่น้องจำเป็นต้องเขียนปากกาสีแดงพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ